ขอทักทายสบายดีสุขีเจริญพรสถาญาติโยมผุ้ทีกำลังหับเบิงหับสมวิดีโอจากพราอาจารย์นันทนากรธุธรรมกโกศานจากสองเทเดล่าเริ่มวนนี้อาจารย์มากับเถ่าเกวายนหลวงท้าเนื่องในโอกาสปีใหม่ไก่จะมาถึงหรือว่าเปลี่ยนคริตศักราชคศ2013ไก่จะมาถึงนี้ทงพระอาจารย์เองพร้อมด้วยเกวียจะได้มาอวใายใจให้พร เส้ยเพื่อนไว้ใส่เฮ้ยพอนเป็นคำกรนภาษาลาวเนาะให้ยครับพ่อมีพี่น้องเอฟซีเรือว่าแฟนคลับญาติโยมผู้ทีให้เกียรติติดตามฮับเบิง้งฮับสมในสองเทเดล่าเดิมเอาต่อไปเคยวายแนะนำตัวเลยก็ไว้ใส่เฮ้ยพอนปีใหม่เด้อสบายดีขน้อยเสื้อเคยวายขนอย้อยจามาอวยพรปีใหม่โอเคเอาว่าไปจะสิอ <Okay. S 1> วเซ่เฮยพอนเนี่ยพอปีเก่าพ่านพ้ปีใหม่ก็เวียนมาเร็วเด้ เขาอวยพปรปัสุขมูปะสาสาวเสือ้อหนาวนายเดนเดิน,เดนดาโลกาอันกวงง้างใหญ่กว่าโพยไพ่เฮาให้หานีเวนทางไกลท,ท,ท่องท่อนตลอดชีวิตนี้จงมีแต่สุขีสัรพโภคคาของให้เพิ่มพูนนุ่นขึ้นมีแต่เลิงเ,งเลื่อยยามมีแน่วเขินขาดแล้วสวยญาติพี่น้องผู้ที่หายทุกจนเดททอนอันเนึ่งอานอยุขอาหายยันยุมั่นคงกับพ่านยาวยิง วันนาขอไใไซดังแก้วมานี่น้าค่าสูงสุขะคอไ้เงื่นคำล้นไร้มาจากทุกแงพัลละขอหายแงแก้นกาภายโกย่านย่ำเก่งท่านเลวไทยสุดขอไ้สามโฮมเก้วโพสิจมตุ้มเนื้อเสื่อมข่าวในแนบเนื้อพุทโธตั้งวังใจทัมโมขอจงเยื้อ ทางให้ทำดีมีแนวซัวสัวสงโคผู้สร้างสองสร้างสีเอาหนี้จงจือจำเอาเนื้อถากขอ้ขอยวาวพิษข้อยวาวบกแจงข้อยข้อโทไหลายขอบใจหลายโชคดีปีใหม่โอเคอขอบใจคีว่าที่มาเราคำกรไว้พรในครับพอแมีญาตาดยุ่มผู้ที ฮับเบิงหับสม้มบางคำอาจจะบุแจงบางคำอาจจะบุเครียแต่ว่าเพิ่นใส่ความเพียรควมญญามพยายามโน,นทีอาจารย์ในยสอนภาษาลาวให้เพิ่นพอเพิ่นเกิดเพิ่นใหญ,ญยอยู่อเมริกาเพราะฉะนั้นเด็ข้าเจาอาจจะบวบบสัดเจนในบางคำเบาแต่ว่าเพิ่นกับพยายามใส่ความอดทนเนาะผู้บา่าวกับสอนเพิ่นให้พยายามเบาเพราะฉะนั้นเพิ่นก็บเบา,บาตามเลยก็ฝึกตามก็ถือว่าดีเนะะาะสธาญาจมกับ ่ตยสุนอาจารย์เองกับบุญยังออกจากกล่าวคำเว้ยไสให้พอให้ครับพี่พีน้องๆโดยเฉพาะญาติโยมผู้ทีติดตามพ่อเมฆครูบาอาจารย์ถูกอาตุกองค์ที่ติดตาม,ม,าาาาตตามให้กําลังใจขนนอยหรือว่าออกตัวญาติโยมทีให้กําลังใจอาจารย์โดยดีตลอดมาเนาะทั้งอาจารย์เองก็เนื่อในโอกาสวาราทิฏฐีขืนปีใหม่คศ2 0ส3สองพันสิบสามจะมาหดหนีกับโคเว้ไสให้พอ เกียติเกย,เกยโยมทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญหายจากทุกโศกโรคภัยหายจากพญายโลคขาปี2 0ง3ก็ขอให้เป็นปีขำปีคูณเป็นป,ป,ปีมหามงคลอย่างยิงให้กับทถาาติโยมทุกท่านทุกคนเหตุนอนไดทำอนไรก็ขอให้ปรสสบผลสำเร็จก้านาและก็มีพลังแข็งแรงมีวัน,นะพองใสมีความสุขกายสบายใจ และก็สุขสดใสตลอดกาลสูงดีปีใหม่พอเขาคำว่า,าเจริญพรขอบใจได้หลายเด้อ